สวัสดีค่ะ ดิฉันณปภัสสังทองนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิชาสินธยทิพย์ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ APA Financial News ค่ะ รายการที่รวบรวมข่าวสารทางการเงินการลงทุนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ วันนี้เราสองคนจะนำข่าวสารเรื่องใดมาอัปเดตให้กับทุกท่านไปรับชมรับฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ โค้ชไมค์คะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันอะไรคะ ทำไมเราถึงได้หยุดชดเชยกันล่ะคะ
ค่ะโค้ชแหม่มวันที่หนึ่งพฤษภาคมตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติค่ะ ทำให้เมื่อวานนี้เราได้หยุดชดเชยกันไปหนึ่งวันนะคะ วันแรงงานแห่งชาตินี่ไม่ได้มีความสำคัญแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ทั่วโลกหลายๆประเทศ หลายๆประเทศทั่วโลกก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆคนจึงเรียกว่าวันเมเดย์คือเพราะว่าตรงกับวันแรกของเดือนพฤษภาคมค่ะ วันนี้ค่ะไมค์กับแหม่มจึงนำข้อมูลค่าแรงขั้นต่ำค่ะของสิบชาติอาเซียนนะคะ มาฝากทุกๆคนค่ะ ซึ่งเรียงลำดับตั้งแต่ลำดับที่ได้สูงที่สุดเลยค่ะโค้ชแหม่ม จนมาถึงลำดับต่ำสุดเรามาทายกันดูว่าประเทศไทยของเรานี้จะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ประเทศแรกเลยค่ะ ที่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดเลยก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ เขาจ่ายถึงวันละ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะสูงมากๆเลยนะคะ
โอ้
รองลงมาค่ะ ลำดับสองคือบรูไน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียสี่ลำดับแล้วค่ะ ยังไม่มีประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยอยู่ลำดับที่ห้าค่ะ เราจ่ายค่าแรงขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาท จนถึง สามร้อยสามสิบหก บาทต่อวันนะคะ เราอยู่ลำดับกลางๆในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ลำดับที่หกจะเป็นประเทศมาเลเซีย ต่อด้วยกัมพูชา เวียดนาม ลาว และประเทศสุดท้ายที่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำน้อยที่สุดเลยก็คือประเทศเมียนมาค่ะเมียนมานี้จ่ายค่าแรงขั้นต่ำวันละ เก้าสิบ บาท ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทเลยโค้ชแหม่มนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อเราทราบแล้วค่ะว่าค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาท จนถึง สามร้อยสามสิบหก บาทต่อวัน วันนี้ค่ะจึงนำผลสำรวจจากสภา สภา สภาแรงงานไทยจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ซึ่งทำการสำรวจทำการศึกษาผู้มีรายได้ขั้นต่ำต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะจากกลุ่มตัวอย่างที่ทำการสำรวจเนี่ยนะคะ เราพบว่าแรงงานส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบเก้า ค่ะ มีหนี้นะคะโค้ชแหม่ม ส่งผลให้หนี้ครัวเรือนในปีนี้ค่ะ
อืม
ปี หกห้า เนี่ยแหละค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นถึง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อครัวเรือนเลยนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นยอดหนี้ที่สูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีนะคะ ถ้าเราคิดเป็นสัดส่วนก็ร้อยละ เก้าสิบ เมื่อคิดเทียบกับ จี ดี พี ของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ และก็หนึ่งพฤษภาเนาะ เป็นวันแรงงาน แล้วก็ทราบค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำกันแล้วนะคะ หนึ่งพฤษภา เอ่อ หนึ่งพฤษภาสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ค่ะ นอกจากเป็นวันแรงงานแล้วนะคะ ก็ยังเป็นอีกหมุดหมายที่หลายๆคนกำลังติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็ต้องบันทึกไว้เลยในเรื่องราวของเส้นทางการบริหารจัดการพลังงานเชื้อเพลิงของไทยค่ะ เพราะว่าเมื่อกองทุนน้ำมันนะคะ ไม่สามารถที่จะอุ้มราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ สามสิบ บาทได้อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของไทยเนี่ยนะคะ ติดลบแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านค่ะ เพื่อการบริหารนี้นะคะ จึงต้องมีการปรับมาตรการค่ะ ในเรื่องของปล่อยราคาน้ำมันดีเซล ให้ทะลุราคาขึ้นไปแบบไม่มีเพดานจำกัดค่ะ โดยใช้สูตรส่วนเกินนะคะ จากที่รัฐบาลนะคะ เอ่อ ตรึงไว้ให้อยู่ที่ สามสิบ บาทเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิน สามสิบ บาทขึ้นไป รัฐบาลจะอุดหนุนให้ครึ่งหนึ่งค่ะ ซึ่งคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันหรือว่ากบน.เนี่ย เขาก็เห็นชอบกับการแนวทางที่จะปรับราคาน้ำมันดีเซลขึ้นนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรค่ะ แล้วก็ขึ้นอีกนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่ง บาทต่อลิตร สู่ราคาเป้าหมายที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตรในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเนี่ยหากไม่อุดหนุนนะคะ จะอยู่ที่ลิตรละประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ราคาน้ำมันของตลาดโลกในเวลานั้นๆด้วยค่ะ ดังนั้นค่ะพวกเราชาวไทยนะคะ พวกเราประชาชนคนไทยเผื่อใจไว้เลยค่ะว่าทุกคนนะคะจะต้องเผชิญกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้นแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าวัตถุดิบและค่าโสหุ้ยเหล่านี้นะคะ ปรับขึ้นตามต้นทุนค่าขนส่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันที่สูงขึ้น เอ่อ จนผู้ประกอบการผู้ผลิตต่างๆเนี่ยนะคะ แบกต้นทุนกันไว้ไม่ไหว เมื่อเป็นเช่นนี้ค่ะ แน่นอนว่าแนวทางการทำธุรกิจเป็นไงคะ เมื่อแบกไม่ไหว ก็ต้องผลักภาระไปให้ผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ฟังโค้ชมาแล้วดูค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าผลักภาระเรื่องราคาสินค้าแพงมาให้ผู้บริโภคอีก เราก็อาจจะหนักกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็รัฐบาลค่ะกำลังพยายามนะคะ ไม่ได้กำลังหรอกเขาก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้นะคะ แก้ปัญหานี้อย่างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าหากปล่อยให้ราคาสินค้าขึ้นนะคะ ไอ้เรื่องปมราคาสินค้าเนี่ยแหละนะคะ ก็จะเป็นปัญหาทางด้านการเมืองได้นะคะ ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาการเมืองได้ เพราะว่าถ้าประชาชนเนี่ยแบกรับภาวะไม่ไหวรวมถึงผู้ประกอบการด้วยที่ราคาต้นทุนมันแพงนะคะ อย่างที่ทราบกันว่าถ้าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเนี่ยกลุ่มที่กระทบทันทีเลยกระทบเร็วที่สุดนั่นก็คือกลุ่มธุรกิจขนส่งนะคะ ดังนั้นกลุ่มองค์กรผู้ประกอบการรถขนส่งก็ออกโรงมาเรียกร้องเรื่องนี้ว่าให้รัฐบาลเนี่ยตรึงราคาดีเซลไว้ที่เดิมได้ไหม เพราะว่า ค่าขนส่งปัจจุบันของเขาเนี่ยเขาคิดจากราคาน้ำมันดีเซลแค่ลิตรละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าภาคขนส่งเนี่ยต้องแบกภาระอยู่แล้ว หากขึ้นราคาน้ำมันดีเซลเข้าไปอีก เขาก็ต้องปรับค่าขนส่งขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแน่นอนเมื่อขนส่งปรับราคาขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาทุกตัวที่มีต้นทุนเพิ่มเนี่ยพากันขึ้นราคาอีกระลอกแน่นอนนะคะ โอ้โห ส่งผลกระทบเป็นห่วงโซ่นะคะ ดังนั้นนะคะ ธนาคารโลกก็ ออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันว่าแนวโน้มที่ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ โดยออกมาคุยข่าวเนี้ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ จำพวกอาหาร ซึ่งผลิตโดยรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั้นก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่แน่นอนค่ะ อันนี้ราคานี้แบบตามอยู่ตลอดค่ะ ราคาปุ๋ยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการผลิตโดยต้องใช้ก๊าซธรรมชาตินะคะ ก็พุ่งสูงแรงมากนะคะ ในรอบ สิบสี่ ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา ราคาปุ๋ยสูงที่สุดณตอนนี้เลยค่ะ
<laughs> เมื่อกี้โค้ชแหม่มค่ะ มาเล่าถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์พวกกลุ่มพลังงานใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะมาเตรียมราคาสินค้านอกกลุ่มพลังงาน ซึ่งส่งผลกระทบเช่นเดียวกันปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ เช่นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็โลหะนะคะ มีการคาดการณ์กันเลยว่าจะมีการปรับราคาสูงขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ธนาคารโลกนี่แหละค่ะ เขามาคาดการณ์ว่าไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวสาลีที่มีการปรับตัวไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดในประวัติการณ์นะคะ ข้าวบาเล่แล้วก็รวมถึงพืชพืชอื่นๆนะคะ ก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเมล็ดถั่วเหลืองซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ จากเดิมค่ะที่ขายกันตันละ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ในปี สองห้าหกสอง ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ เมื่อเดือนมีนาคมนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นถึงตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันนะคะ ส่วนราคาโลหะนะคะ ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน โดยปรับตัวขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะ และคาดว่าหลังจากปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็จะมีการปรับตัวชะลอลง แต่ก็ยังตรึงราคาในระดับที่สูงเช่นเดียวกันนะคะ ธนาคารโลกค่ะยังระบุด้วยอีกว่าในกรณีที่สงครามรัสเซียกับยูเครนยังยืดเยื้อต่อไป แล้วก็ยังมีการใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียอยู่นะคะ ก็จะไปกดดันราคาสินค้าต่างๆให้ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้การคาดการณ์ตัวเลขมีความผันผวนมากกว่าตัวเลขที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ จนถึงสิ้นปี หกห้า เนี่ยคาดว่าราคาสินค้าทุกประเภทเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติประวัติการณ์แน่นอนนะคะ ซึ่งก็จะกระทบต่อครอบครัวเรือนนะคะที่มีรายได้ค่อนข้างต่ำนะคะ สัญญาณชัดๆอีกด้านหนึ่งที่ทุกคนจะต้องรับมือก็คือการที่กระทรวงการคลังค่ะ ประกาศลดปรับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยลงเหลือที่ สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดือนมกราคมที่คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสถานการณ์ สงครามรัสเซียกับยูเครนนี่แหละค่ะจะส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญของไทยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะรวมถึงราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นก็จะกดดันนะคะทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น ควบควบคู่กันไปด้วยซึ่งการคาดการณ์นี้นะคะภาวะราคาน้ำมันหรือว่าภาวะราคาเชื้อเพลิงเนี่ยค่ะปรับตัวสูงขึ้นไม่หยุดยั้งจะกดดันให้เงินเฟ้อทั่วไปในปี หกห้า อยู่ที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ตั้งกรอบไว้ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะโค้ชแหม่มค่ะ
โอ้โห สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เลยนะคะ นั่นก็แปลว่าเงินเฟ้อนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ และที่เราทราบกันตอนนี้มีข่าวออกมาแล้วนะคะ ว่าสินค้าที่แจ้งปรับราคาแล้ว นั่นก็คือสินค้าที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอาหารที่ถูกที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีการปรับราคาแล้วคือกลุ่มเส้นบะหมี่นั่นเอง หรือว่ามาม่าของพวกเรานะคะ เช่น เอ่อ มาม่า เอ่อรสต่างๆนะคะ มีการปรับราคาขายส่งเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม บาทต่อกล่อง หรือว่า เอ่อ สิบถึงสิบสี่ บาทต่อลังนะคะ นอกจากราคามาม่าแล้วนะคะ ที่เราต้องใช้ก็คือราคาน้ำมันถั่วเหลือง อ่า น้ำมันปาล์มขวดนะคะ ก็ยังมีการปรับราคาจาก หกสิบ บาทเนี่ย ปรับเป็น เจ็ดสิบ บาท ลองคิดดูนะคะว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ อืม นะคะ รวมถึงประเภทเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เหล้าเบียร์ต่างๆเนี่ยก็ขอขึ้นราคานะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อลังนะคะ และบางยี่ห้อเนี่ยก็ขึ้นขวดละ ห้า บาทเลยนะคะ เบียร์เนี่ยจาก หกสิบห้า เป็น เจ็ดสิบ แล้วนะ จะซื้อเบียร์เนี่ยก็ต้องดูนิดนึงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะคะ ก็ปรับขึ้นจาก สิบ บาท สิบสอง บาทเนี่ย ถ้าเราคิดแบบนี้นะคะ ลองคิดตัวเลขดูก็ปรับขึ้นสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็เรื่องของไข่ไก่ค่ะ เออ เพราะเราต้องมีโปรตีนเนาะ ราคาไข่ไก่จากฟองละ สามบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาไข่ไก่ก็อยู่ที่ฟองละ สามบาทห้าสิบ สตางค์แล้วนะคะ หรือว่าปรับขึ้นเนี่ย เก้า บาทต่อแผงเลยค่ะ โอ้โห กระทบแบบในครัวเรือนจริงๆค่ะ เรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งภาวะเงินเฟ้อที่โค้ชแหม่มเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้กระทบต่อในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะก็ยังกระทบไปหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะกระทบระบบการค้าห่วงโซ่อุปทานการผลิตรวมถึงการอุปโภคบริโภคทั่วโลกนะคะถ้าหากว่าอัตราเงินเฟ้อยิ่งปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยค่ะจนทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงโอ้ ไอ ซี ก็มาเนาะอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเมื่อเอาเงินเฟ้อหักออกไปเนี่ยก็จะลดลงนะคะผลตอบแทนลดลงรวมถึงบางครั้งอาจจะติดลบได้นะคะก็จะทำให้ดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ยไม่สามารถไปสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มหรือไปซื้อของเพิ่มเติมได้นะคะทำให้สภาพคนไทยเนี่ยจึงติดกับดักดอกเบี้ยติดลบนะคะเราลองไปตรวจสอบกันว่าถ้าหากว่าวันนี้ค่ะเราได้รับดอกเบี้ยจากเงินบัญชีเงินฝากก็แล้วกันเนาะห้าสิบสตางค์นะคะหากว่าเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของเราได้รับอะติดลบนะติดลบลบ สี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากวันนี้เรามีเงินในกระเป๋าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะโค้ชแหม่มนะคะ ค่าของเงินเราจะไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะเหลือแค่ เก้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะคะ เงินของเราที่มีอยู่เนี่ยก็จะด้อยค่าไปเรื่อยๆนะคะ พอเราทราบกันแบบนี้แล้วเราก็จะมองหาสินทรัพย์ทางการเงินเพื่อการลงทุนอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อชนะเงินเฟ้อก็ยังดีใช่ไหมคะที่สำคัญค่ะบริษัท เอ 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 ของเราเราก็มีผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อตอบโจทย์นะคะทั้งสร้างความคุ้มครองแล้วก็เพิ่มความมั่งคั่งให้กับลูกค้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะคะประโยชน์ของ Unit Link เนี่ยเมื่อมีการชำระค่าเบี้ยประกันเข้ามาผู้ถือกรมธรรม์ก็จะได้รับความคุ้มครองชีวิตนอกเหนือจากนี้ค่ะเงินส่วนที่เหลือนะคะก็จะได้รับประโยชน์ส่วนเพิ่มนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมซึ่งมีการบริหารโดยบลจ.เอ เอ ประเทศไทยนะคะกองทุนรวมของเราก็มีความหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในตราสารหนี้ตราสารทุนรวมถึงกระจายการลงทุนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะโดยผู้ถือกรมธรรม์เนี่ยค่ะสามารถกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์ได้อย่างหลากหลายภายใต้ระดับความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะทางบริษัท เอ เอ ของเราก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการบริหารพอร์ตการลงทุนของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการทำ Automatic Fund Rebalancing หรือว่า Automatic Fund Switching นะคะเพื่อตอบโจทย์ให้กับให้กับลูกค้าในการสร้างความคุ้มครองแล้วก็เพิ่มความมั่งคั่งให้กับลูกค้าด้วยค่ะ โค้ชแหม่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะเงินเฟ้อที่ว่าน่ากลัวนะคะก็ยังไม่เท่าถ้าเราไม่รู้จักลงทุนนั่นหมายความว่าเงินของเราก็จะด้อยค่าลงเรื่อยๆนะคะก็เป็นข่าวสารที่พวกเรานำมาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะแล้วเจอกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ เอ พี เอ Financial News ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ